เอาไหมคะ มานั่งดูตานะคะ นั่งดูตาขับ ตา ตาขับรถ ตาขับรถนะคะ นอนเพิ่งตื่นค่ะ นอนเพิ่งตื่น มาฮอดฝนตกบักแฮงพี่น้อง
บ๊ายบาย
เออ บ๊ายบายตา บ๊ายบาย น้องเพชร บ๊ายบายตายัง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
คนไหนคือยาย นี่ค่ะ
คนนี้พญารุ่นต้น อาด อาดติน เอิ้นอาดตั้งแต่มื้อที่แรก แล้วนี่ อาดบ้านนี่ลงมานี่ก็ เอ้ย บ่มีหม่องอยู่ อาด อาด ขาดได้บ่ แม่กำลังเป็นดอก เออ เอาทีมรถ ต้นบักแตงจริง ตาขับรถไถแล้ว ตาขับรถไถแล้ว ตาทำอะไร อันนี้มันเป็นหิน หินรถละ 500 นี่ไอ้ คนสวย มานี่ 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 อย่าเก่งนะคะ มา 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 มานั่ง เออ นั่งอยู่ตรงนี้ นั่ง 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 นั่งเร็ว มา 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 นั่ง นั่ง เดี๋ยวรถมา กลัว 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 อู้ มีมะละกอลูกหนึ่งอยู่นะ
แม่ยายบอกให้เยอะมาถึงเนาะ ถึงแล้วลูกเนาะ
คนสวยมาแล้ว ขอบคุณค่ะ คุณสุพรแชร์มา อีกหน่อยสาวเพชรต้องอยากซิ่งรถไถแน่นอน แม่นค่ะ ตอนนี้ห้ามไว้เด้อดิ โอ้ย อีกรถหนึ่งพอดีเนาะ คิดถึงทั้งวันเลย เพิ่นว่า ไปไหนลูก อย่าเอามาใกล้น้องเพชรไปนั่งใกล้ <laughs> นี่ก็อยากไปหาตา เออ เออ เอาตั้งขึ้น ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น หน้าไปหาตาหนุน นั่งเลยจ้า นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ อุ้ย <laughs> นี่
เฮ้ย เฮ้ย
กินไม่ใช่สวยกิน
เออยำคือยายสวยตีลายำคือยายสวยตี
เออหนักพูดอ่ะ เอา
ยายสวยยำจังไหน
เอ อเฮ็ดยังกัน
ยายสวยยำมึงที่สิ
เอออะไรล่ะลูก โน ไม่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  ไม่ไม่ไม่ก่อน ตารถ
รถ
บอกยายดูรถ โทษ
เฮ้ยยายสวย
คือกันหักวะ
ยายสวย
เวลาเข้าเจ้าเบิ้งเข้าเจ้าสิแยกบ่ออกเลยนะ
ยายสวยเอ้ย
เห็นไหม
แซ่บบ่ยายสวย แซ่บบ่จ้า
ตกบอกแฮะมาหอดนี่มาหอดเลยฝนตกเลยเด้นั่น
เจ๊เขาจะมาเจ๊
แฮนน่ะก็ตกเลย น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษา ถ้ายายมัดผมจะตื่นค่ะ เด็กตื่นขึ้นมาตอนนี้เลยเพิ่งออกเดินออกมาเมื่อกี้ดิค่ะ ยายก็ยังไม่อันนี้มาให้ยายใส่กล้องให้หน่อยมา
ไหนยายคนไหน ยายสวยเหรอจ๊ะ
ถ้าเขาเล่นฮ้อนๆนั่นต้องคอยปิดตะมัดแต่อันนี้อากาศดีมาก